สวัสดีครับอาร์ตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โต้งครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ครับ หายดีหรือยัง
หายไปสักพักหนึ่งหายยังก็ดีแล้วฮะหายความจริงพอเป็นภูมิแพ้พี่โต้งเคยเป็นเนาะแล้วพี่โต้งก็เคยแนะนำผม
เป็น ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่แต่ว่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ มันก็จะแบบนี้ฮะมันไม่ได้มีอาการอื่นเลยครับมันจะแบบอู้อู้อ่ะแล้วอย่างเสียงแบบนี้ฮะมัน้ก็จะมีเสียงนาสิกหน่อยๆ
โอ อืม
แต่ยังเนี่ยมันก็เป็นเสียงแบบนี้ฮะก็ดูแลสุขภาพด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่ามวลอากาศเย็นใช่ไหมฮะ
อ่า
จากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทย ด้วยนะปีนี้ก็ชุ่มฉ่ำเลยฮะทุกคนต้องการอากาศแบบนี้
ใช่ ไม่รู้บางคนเนี่ยตื่นมาแล้วก็บ่นว่าอากาศไม่เห็นจะหนาวสักเท่าไหร่เลยก็พี่เล่นไปตื่นตอน9 โมง10 โมงอะพี่จะไปรู้ได้ไง
<laughs> โอ้แดดมาแล้วแดดมาแล้วแต่ว่าผมนี่เซนซิทีฟ
มันต้องตื่นสักตีสี่ตีห้าอย่างผมนี่เออแล้วจะรู้
เอาจริงๆผมชอบอากาศร้อนมากกว่านะพี่โต้งผมชอบหน้าฝนกับชอบอากาศร้อนใช่ฮะเพราะว่าอากาศเย็นเนี่ยเอาแค่อุณหภูมิแบบลดลงสัก25องศาสมมุตินะ
เหรออาจจะคุ้นเคยมั้ง อืม โอเค 25โอเค
เอา 28องศาพอ
เออ
28องศาเนี่ยผมเริ่มมีปัญหาเรื่องของระบบเรื่องผิวมันจะแห้งมันจะแบบ
อ๋อ
ลอกมันจะอะไรประมาณนี้ฮะก็เลยเป็นคนที่ชอบอากาศ
อืมอืม
ร้อนๆมากกว่าครับ
มันแห้ง
ความจริงเหมาะกับการไปอยู่ดูไบอะไรแบบนี้ฮะ
เหรอ อ๋อเหรอเนี่ย ดูไบนี่อากาศโคตรโหดเลย
<laughs> เออ ไม่แต่ว่ามันเป็นร้อนแห้งไงใช่ไหมเอ้ยแต่คนบางคนเขาก็ไปอยู่มาแต่เขาก็อยากกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วแต่ไม่รู้ว่า
ไม่น่าเป็นเพราะอากาศหรือเปล่าสติปัญญาก็เลยแบบแปลกๆไปเนี่ย
<laughs> สติปัญญาเลยแปลกๆเออแปลกคนจริงๆเนาะพี่โต้งเนาะ
เออ
คือโดยมารยาททางการเมืองแล้วเนี่ยคุณหนึ่งเนี่ยคุณก็ที่คุณหนีออกไปนอกประเทศเนี่ยก็ด้วยความผิด คุณกลับมาคุณบอกว่าคุณรับโทษเรายังไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าเอาจริงๆในสิ่งที่คุณบอกว่าคุณรับโทษแล้วเนี่ยคุณยอมรับผิดนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย
ใช่ อืม
มันทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันสั่นคลอน
ใช่
ทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนั้นดูแล้วไม่มีมาตรฐานหรือเปล่าประมาณนี้อันนี้ผมถามเป็น
อืม
question mark นะไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความนะ
เออครับ ครับ
ทางกระทรวงยุติธรรมทางกลไกยุติธรรม ของประเทศไทยก็ต้องออกมาทำอะไรสักอย่างนึงแล้วล่ะครับเพื่อที่จะเรียกร้องศักดิ์ศรีหรือความน่าเชื่อถือเนี่ยให้กลับคืนมา
อืม
เหมือนว่าจะได้รับโทษแต่ว่าไม่ได้ยอมรับในความผิดของตัวเองด้วยซ้ำในตอนนี้นะก็ยังเดินสายที่จะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ยังทำงานทำหน้าที่เปรียบเสมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม ครับ ครับ
ทั้งที่ก็ไม่ใช่ ไม่ควรไม่ใช่ไม่ควรน่ะ
ต้องไหมไม่ต้อง
ไม่มีสิทธิ์
ไม่ต้อง
ไม่ต้องดีกว่าเนอะเราอย่าไปพูดอะไรเยอะเลยเรื่องของจริยธรรมเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีจริยธรรมเป็นคนที่มีคุณธรรมก็คงไม่ก่อคดีความอะไรขึ้นมาอย่างมากมายในอดีต
ไม่ต้อง ครับ
นะครับแล้วก็รวมไปคือมันไม่ได้แค่เรื่องคดีนะพี่โต้ง
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามเขาเนี่ยก็จะได้เห็นครับว่ามีการ hate speech กลับมาใช่ไหมผ่านออนไลน์ผ่านมาให้กับทางกลุ่มคนเสื้อแดงเนาะ
อืม อืม อ่า
แล้วก็ยังมีการเข้าไปอยู่ใน Clubhouse
ใช่
ซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งแหละตอนช่วงหนึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มที่ถือว่า
เออ พี่นึกตั้งนานชื่ออะไรนึกไม่ออกเออครับ
เป็นที่นิยม Clubhouse แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เราจะจำว่า
ใช่ใช่
Clubhouse ไง
ใช่แต่พี่จำไม่ได้นึกไม่ออกไม่เคยสนใจ
ผมเคยเข้าไป
เหรอ
ในห้องที่เขาเฮาอยู่อะฮะห้องนั่นแหละฮะแต่ว่าผมก็ไปยกมืออยากพูดไม่มีใครให้ผมพูดครับมันก็แปลกดีนะ
อ่าอ่า
ก็เราไม่รู้ไงอย่างโอ้แต่นี่กลับมาเมืองไทยเราก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอเขานะก็อยากเจอเหมือนกัน
อ๋อเหรอ อืม
อยากเจอฮะอยากเข้าไปอยู่ในมวลชนแล้วก็อยากจะยกมือตะโกนถามว่า มาในฐานะอะไรพูดในฐานะอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าบอกว่าสิทธิเสรีภาพทุกคนสามารถพูดได้ก็พูดได้แหละแต่ความเหมาะสมหรือว่าต้องถามว่าใครให้พูดอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าพูดแล้วเนี่ยมันมีผลต่อบ้านเมืองหรือเปล่า
อืม อืม อ่า อ่าใช่
คือถ้าย้อนความกลับไปพี่โต้งในสมัยอดีตนะบางทีตอนนั้นผมอาจจะเด็กอยู่แต่พี่โต้งน่าจะอยู่ในยุคที่เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมฮะเป็น
ครับ หนุ่มแน่นหนุ่มแน่น หนุ่มแน่นแล้วกันใช้คำว่าหนุ่มแน่น
หนุ่มแรกเริ่มอะไรประมาณนี้ฮะ
ดูดีหน่อย
ซึ่งผมก็รู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก่อนที่จะมีนายทักษิณชินวัตรเนี่ยมาเล่นการเมืองเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นการเมืองที่แบบว่าแข่งขันต่อสู้กันในเรื่องของนโยบายในเรื่องของเทคนิคอะไรต่างๆเนอะว่าพรรคไหนพรรคอะไรอย่างเงี้ยไปก็แข่งขันช่วงที่แบบว่าสนุกสนานช่วงที่แบบว่าเข้มข้นก็น่าจะช่วงการหาเสียงการออกการหาเสียงกันแต่ว่าพอประชาชนนั้นไปเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาลุ้นกันว่าพรรคไหนพรรคไหนจะได้จัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรก็ว่ากันไปแล้วมันก็จบไงพี่โต้งมันก็ทำงานกันไปต่อทำงานดีทำงานไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปเกิดมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลไม่ชอบทำก็เกิดการรัฐประหารเราก็เห็นอยู่เนาะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะครับกับการทำรัฐประหารเนี่ยแต่ว่าก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจว่าการทำรัฐประหารไม่ใช่อยู่ดีๆก็นึกจะทำนึกจะยึดอำนาจอะไรขึ้นมามันจะต้องเกิดเหตุก่อนแล้วเหตุนั้นมันจะต้องสุกงอมถึงขั้นที่ว่าเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติบ้านเมืองใหญ่โตลามปามขึ้นไปเนี่ยก็ต้องมีการทำรัฐประหาร
อ่า อืม อืม ครับ อ่า อืม ใช่ ครับ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของฝ่ายความมั่นคงแล้วกันผมบอกแบบนี้ไม่งั้นใครล่ะใครจะมาทำรัฐประหารล่ะประชาชนเหรอพี่โต้งประชาชนจะลุกขึ้นมาเหรอมันไม่มีทางไงพี่โต้งมันก็ต้องรู้อยู่ถ้ามองไปประเทศอื่นเขาที่เขาเป็นประชาธิปไตยบางคนก็พูดว่าเนี่ยประเทศอื่นยังไม่มีเลยก็ต้องย้อนมองดูไปครับว่าประชาชนในประเทศนั้นน่ะเขาทำหน้าที่ในความเป็นพลเมืองของประเทศนั้นได้อย่างเต็มที่
ไม่มีทาง อืม
เขาเคารพกฎหมายไหมใช่ไหมฮะเขาทำอย่างเต็มที่มันก็เลยไม่มีการที่เราเรียกว่ารัฐประหาร
ครับ
เพราะว่าประชาชนในประเทศนั้นน่ะเขามีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองทำอะไรลงไว้ก็รับผิดชอบกันด้วย
อืม
ย้อนกลับมาพี่โต้งเราก็เห็นแล้วฮะว่าพอเลือกตั้งเสร็จแล้วในยุคนั้นน่ะก็มีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ว่ากันไป แต่มันมีอยู่ยุคนึงไงพี่โต้งไอ้วันนี้ที่เราบอกว่ามีการแตกแยกแบ่งออกเป็นหลายๆหลายหลากสีมีกลุ่มสลิ่มมีกลุ่มแดงมีกลุ่มส้มเพิ่มเติมขึ้นมากลุ่มส้มเนี่ยความจริงถ้าเราจะวิเคราะห์กันตรงๆก็คือกลุ่มคนที่เขาไม่ทนแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่ทนระบบแล้วอ่ะหรือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มแดงออกไปด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วก็ไม่ทนไม่อะไรประมาณนี้มันก็เลยเกิดขึ้นมา
ครับ
แต่ว่าสารตั้งต้นของการที่ทำให้เกิด กลุ่มคนหลากสีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายของคนในชาติเนี่ยพี่โต้งคิดว่าใครฮะ นี่ถามพี่โต้งเลยนะ <laughs> พูดได้เลยใช่ไหม
ทักษิณเนี่ย ทักษิณเนี่ย ผมไม่อ้อมค้อมผมไม่อ้อมค้อมเรื่องจริง
พูดได้เลยฮะว่าเนี่ยแหละฮะ
ผมรู้จักนักการเมืองคนนี้ตั้งแต่เขาทำ บริษัทชินวัตร
อืมครับ
โทรศัพท์ AIS อ่ะ
ครับ
ผมเป็นนักข่าวอยู่มติชนตอนนั้น
อืม ครับ
อันนี้อ้างได้เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องจริงที่ว่าไปงานปีใหม่เขาก็จะมีอะไรให้ใต้โต๊ะเป็นใต้เก้าอี้อะนึกออกไหม
อ่าอ๋อจริงเหรอพี่
ใต้เก้าอี้จริงๆเลยนะผมต้องเอาไปคืนอ่ะ
อืมต้องเอาไปคืนตอนนั้นยังไม่มีจริยธรรมเรื่องรับเงินรับของเกิน 3,000ป่ะ
ใช่ เขาเขาก็บอกว่าเป็นของธรรมดาเป็นของชำร่วยให้นักข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของมติชนเนี่ยเขาจะมีจรรยาบรรณอยู่ข้อหนึ่งว่า
อ๋อ ครับ
ควรจะรับในสิ่งที่มันสมเหตุสมผลพอเหมาะพอควรนึกออกไหมแต่ไอ้โทรศัพท์เครื่องละเป็นแสนไม่เอา
ครับ พี่โต้งต้องบอก โอ้โหไม่ได้สมัยก่อนมันแพงเนาะ
ไม่เอาเราไม่เอาเออ
โอ้แต่เป็นแสนเหรอพี่โต้ง
ก็ไม่รู้สิ
โอ้โห
ใครใครเอาก็เอาไปแล้วแต่
แต่ว่าอันนี้พี่โต้งกำลังพูดถึงในอดีตนะ
ในอดีต
ในอดีตนะของมัน
ตอนนั้นก็เป็นนักธุรกิจไม่ผิดหรอกทำได้
ไม่ผิดทำได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมก็เห็นจะมีจริยธรรมนะผมเห็นช่วงหนึ่งอย่างสำนักข่าวเนี่ยก็มีจริยธรรมนะพี่โต้งก็ใช้จริยธรรมของข้าราชการเลยฮะว่า
อืม ใช่ อืม
รับของชำร่วยรับของฝากของขวัญได้
ครับ
มูลค่าต้องไม่เกิน 3,000 บาท
อันนั้นของราชการ
นะครับ
อืม
ไม่ของผมเห็นของสำนักข่าวนี้ก็มีนะอย่างพี่นักข่าวตอนที่ผมไป
อ๋อเหรออ๋อ
press visit อะไรพวกนี้ฮะไปงานเนี่ย press tour press visit เนี่ยเขาก็จะถามเลยนะครับบางสำนักนะบางสำนักเป็นพี่ผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าอันนี้นี่เกิน 3,000 ไหม คือถ้าเกินรับไม่ได้เพราะว่าทางหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยกำชับไว้เลยเกี่ยวกับเรื่องนี้อันนี้ก็คือเรื่องของจริยธรรมแต่ละคนคราวนี้กลับมาฮะว่าบุคคลสารตั้งต้นที่ทำให้บ้านเมืองเราเกิดความแตกแยก
อ๋อ อ่า อืม
ประชาชนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันแล้วก็สู้รบปรบมือกันมาด้วยวาทกรรมเนาะ
เออ
การเมืองก็วาทกรรมประชาชนก็วาทกรรมวันนี้เนี่ยมันผมไม่แน่ใจนะพี่โต้งว่ามันถึงจุดสุกงอมแล้วหรือเปล่ากับการที่ทำให้คนเนี่ยแตกแยกกัน
ครับ
สังเกตนะพี่โต้ง
ถ้าเปรียบเป็นกล้วยหอมเนี่ยนะ
ครับ
เราต้องตัดลงมานะ
อืม
ตัดลงมาแล้วก็ปล่อยให้ธรรมชาติมันสุกงอมของมันเองพองอมเสร็จปุ๊บมันก็จะกินได้ถ้าปล่อยจากนั้นไปมันก็จะเริ่มเสีย
อ๋อ ครับ ก็มีเชื้อราหรือมีมดอะไรก็เริ่มกินมา
อ่า อันนี้ตัดลงมาแล้วตัดลงมาแล้วรอให้มันสุกงอม
แต่ตอนนี้มันมีมิติใหม่ขึ้นมาพี่โต้ง
คืออะไร
คนรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มรู้สึกรำคาญ
เหรอ
คนรุ่นเก่า
เออ
เริ่มรู้สึกรำคาญและไอ้เรื่องการแบ่งสีแบ่งแยกแบ่งอะไรกันนะฮะสลิ่มก็ว่าแดงแดงก็ว่าสลิ่มนะสลิ่มก็ว่าส้มส้มก็จัดการแดงคือตอนนี้ตะลุมตุมบอลกันหมดนะเขาเรียกว่าอะไรตะลุมบอลกันหมดนะ
ตะลุมบอลอืม
ชกกันแบบว่าชกกันใต้เข็มขัดชกกันอะไรแบบนี้ฮะจนเกิดให้กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เอาเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่นะพี่โต้ง
อืม ครับ
Gen Alpha เนี่ยเขาจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งเขาเรียกว่า chill guy
ชิวกาย
ผมเนี่ยเคย chill guy ผมเคยคุยกับ น้องที่บ้านนะฮะเด็กๆที่บ้านเนี่ยผมก็คุยบอกว่า chill guy คืออะไรก็ถามว่า
เออ
chill guy แบบชิลๆไปอย่างเงี้ยเหรอลูกเขาบอกก็ชิลๆไปฮะไม่ต้องคิดอะไรมากว่ามันไม่ได้ ผมก็พูดแบบนี้นะความชิลเนี่ยมันใช้ได้ในบางเหตุบางตอน
อืม
แต่บางเรื่องมันใช้ไม่ได้อย่างเช่นเรื่องของระเบียบวินัยเราต้องตื่นนอนตอนเช้ารีบไปโรงเรียนมีความรับผิดชอบทำการบ้านไม่ใช่ว่าตื่นนอนก็ไม่รู้จะตื่นกี่โมงจะไปโรงเรียนสายก็ไม่รู้จะไม่ได้สนใจการบ้านไม่ได้มีความรับผิดชอบผมบอกว่าถ้าชิลกายแบบนี้ไม่โอเค
เออ อืม
แต่ถ้าชิลกายประเภทแบบว่าคือผมก็เคยไปปรึกษาเขาบอกว่าเอ้ยเกิดเรื่องแบบนี้กับเรา เขาพูดมาคำหนึ่งฮะเขาบอกว่าแล้วจะไปสนใจทำไม
เออ
ก็ไม่เห็นต้องสนใจเลยใครจะพูดแล้วก็ปล่อยให้พูดไปสินี่คือเด็ก Gen Alpha นะ
อ๋อครับครับ
พูดแบบนี้ฮะผมก็เลยแบบว่าอุ้ยอันนี้ชิลกายผมก็เลยว่าอันนี้ชิลกายจริงๆเพราะว่าบางเรื่องที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตบางเรื่องที่มันเป็นคำขี้ปากของชาวบ้านพูดเนี่ย
อืม ครับ
เราจะมาสนใจทำไม
ใช่
แล้วเราจะเป็นอย่างคำที่ขี้ปากชาวบ้านพูดไหม
อืม
อันนี้ก็คือผมก็เลยมองว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็มีความคิดที่แบบว่าบางเรื่องอ่ะตัดไปมั่งเหอะไอ้เรื่องอะไรที่มันพูดเป็นคำพูดคำจาดูถูกดูแคลนด้อยค่ากดอะไรพวกนี้เขาบอกว่าชิวๆกันไปอย่าไปสนใจอย่าไปฟังเราไม่ได้เป็นอะไรเราก็อย่าไปสนใจอย่าไปฟัง
เออ
เนาะแต่ว่าเราในฐานะของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เรารู้สึกแล้วเราระมัดระวังสำนึกในเรื่องของการที่เราจะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมเนี่ย
อืม
เราก็จะต้องช่วยกันฟูมฟักอบรมสั่งสอนและส่งเสริมเขาในเรื่องของคุณธรรมเขาชิลกายได้มันก็ดีถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเจอดราม่าเจอกระแสอะไรบูลลี่เจออะไรเนี่ยเขาเด็กรุ่นนี้เขาจะไม่มีนะเรื่องการบูลลี่เพศสภาพเรื่องการบูลลี่ผิวไม่มีจริงๆพี่โต้ง
ครับ เออ ก็มองเป็นเรื่องปกติใช่ไหมอืม
เขามองเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ามองย้อนยุคของพวกเรายังมีการล้อชื่อพ่อชื่อแม่ยังมีการเรียกสภาพผิวยังมีการเรียกสภาพร่างกายของคนที่แบบว่าอาจจะมีปมเด่นปมด้อยเนาะเอามาล้อกันแต่เด็กสมัยนี้ผมไม่ค่อยเห็นมีนะ
เออ อืมอย่างพี่เนี่ยเขาเรียกเพื่อนเรียกอะไรไหมเรียกไอ้โย่ง
ไม่ค่อยเห็นมี โอ้เรียกโยงเลยใช่ไหม
เพราะว่ายืนตัวแรกสุดเลยไงสูงสุดอะไรประมาณนี้
ตัวสูง นี่ไงเห็นป่ะมันจะมีอะไรประมาณนี้แล้วบางทีมันไปสะกิดใจมันเป็นการบูลลี่อ่ะมันก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งแต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้แต่พวกเราเนี่ยก็ดีแล้วที่ไม่สนใจแต่เราก็ต้องช่วยกันเสริมในเรื่องของ
เออ ครับ อืม เออ
ในเรื่องของภูมิคุ้มกันเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเติบโตขึ้นมาจะได้เป็นคนที่ดีคือเรื่องไหนที่มันไม่สำคัญต่อชีวิตก็ตัดทิ้งไปแต่เรื่องไหนที่ตัวเองนั้นจะต้องพัฒนาตัวตนของตัวเองด้วยหลักคุณธรรมก็ทำพร้อมกับเรื่องไหนที่ตัวเองจะต้องมีความเป็นจิตอาสาหรือว่าส่งคืนกลับให้กับสังคมเพราะว่าเราไม่ใช่ว่าตัวเราดีอยู่คนเดียวพี่โต้งแต่สังคมต้องดีด้วยเพราะฉะนั้นมันประกอบควบคู่กันไปมันถึงได้ต้องมีว่าเราต้องแบ่งแยกให้ได้ผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม
ครับ เออ อืม ครับ อืม
ย้อนกลับไปถามบุคคล สารตั้งต้นที่ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเราเกิดความแตกแยกขึ้นมานะครับว่าในวันนี้เองแยกแยะได้หรือยังว่าผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมนั้นคืออะไร
อืม ครับ
นะฮะ วันนี้คุณก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้กลับมาเป็นนักการเมืองอย่างสง่าผ่าเผยหรอกก็ดีแต่ได้แบบว่าอยู่เบื้องหลังคนเขา
เออ
นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามีถูกรับการตัดสินแล้วคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็บอกแล้ว <laughs> แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกรณีคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเราก็ต้องยอมรั
เออ
บอีกอันนึงที่อยากจะบอกไว้อายุอานามเนาะพี่โต้งคนเรามันต้องเรียนรู้เรื่องหลักธรรมด้วย
ครับ
กายสังขารมันไม่ได้ยืนยงหรอกต่อให้มันจะมีนวัตกรรมมีอินโนเวชันอะไรใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับทางด้านของการรักษาสุขภาพร่างกายแต่มันก็ห่อเหี่ยวไปทุกวันครับ
อืม
คุณจะถมให้ร่างกายคุณเป็นวัยหนุ่มเป็นวัยอะไรไปตลอดไปมันก็ไม่ได้หรอกฮะ ถ้าเกิดว่ามีจริงๆที่ผมอยากได้นวัตกรรมสำหรับเขานะผมอยากได้นวัตกรรม innovation ที่จะช่วยส่งเสริม
อืม
ในเรื่องของหลักคุณธรรมความคิด ปากช่วยพูดอะไรให้มันดีต่อชาติบ้านเมืองให้คนในชาติบ้านเมืองเนี่ยรู้จักสมัครสมานสามัคคีกัน
ครับ
นะครับอันนี้แหละคือเรื่องสำคัญ ที่เขาควรจะทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเขาควรจะแสดงความรับผิดชอบ ไม่ยอมรับโทษนะฮะไม่ยอมรับโทษไม่ยอมถูกลงโทษ
อืม
สร้างมาตรการต่างๆขึ้นมามากมายเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นรอดจากการถูกกุมขัง แต่อย่างน้อยๆเนี่ยช่วยทำให้บ้านเมืองมันดีขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะอย่าให้ถึงในอนาคตแล้วเนี่ยตุยไปนะครับตุยไปเนี่ยดินกบหน้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเจอผู้คนเขาจะไม่มีคำสรรเสริญ
อืม
นะแล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนมีสติด้วยครับเราคือคนไทยทุกคน แบ่งแยกถอดเสื้อสีถอดเสื้ออะไรกันแล้วเราก็คือคนไทย
ครับ
แล้วประเทศนี้มันก็เป็นของเราทุกคน เราจะทำยังไงอ่ะให้ไอ้ความที่เป็นของเราทุกคนเป็นบ้านที่อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเป็นบ้านที่มีความอบอุ่น แล้วพวกเราทุกคนที่มีต่างความคิดเห็นกันเนี่ยจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขอ่ะ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้ต้องฝากเป็นการบ้านสำหรับพวกเราทุกคน
ครับ
วันนี้สีเสื้อนี้ชนะได้ขึ้นมาคุมอำนาจก็อย่าลืมว่ายังมีอีกหลากหลายคนที่เขาอาจจะไม่ได้เสื้อสีเดียวกับเราแต่เขาก็ยังมีความต้องการและเขาก็เป็นเจ้าของบ้านเหมือนกัน
เออ
แล้ววันข้างหน้าถ้าเกิดว่าใครจะขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วเราจะมองว่าไอ้สีนั้นขึ้นมันจะไม่ดีมันจะอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องทลายกำแพงเกี่ยวกับเรื่องของความแตกแยกนี้ให้ได้
อืม
นะครับก็ฝากไปถึงคุณทักษิณ ชินวัตรแล้วกันครับ
ครับ
ว่าท่านเนี่ยในฐานะที่ท่านก็ออกมาชัดเจนขนาดนี้แล้วผมฝากกันบ้านท่านไปหน่อยนึงครับว่าท่านจะทำอย่างไรดีครับให้คนในชาติเขารักกัน
อืม
ทำอย่างไรดีครับให้คนในชาติทุกๆคนนั้นเขาได้รับประโยชน์ จากการเมืองครบถ้วนทุกคน และทำอย่างไรดีครับให้คนในชาตินั้นเขามีความรักสมัครสมานสามัคคี
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยส่งเสริม เราอยู่ภาคสังคมก็ช่วยส่งเสริมภาคการเมืองให้เป็นภาคการเมืองที่สะอาดโปร่งใส ที่ทำอะไรแล้วไร้ข้อกังขาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันลุแก่อำนาจผมว่าเรื่องนี้ ตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่พวกท่านน่าจะทำกันได้
ครับ
เพราะว่าถือว่าถืออำนาจกันอยู่นะฮะอย่างน้อยๆถ้าท่านปฏิเสธ
อืม
ก็ลูกสาวท่านก็ถืออำนาจอยู่ลองช่วยคิดนโยบายเรื่องพวกนี้ทีว่าในความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติจะทำยังไง
ครับ
นะครับผมรู้แหละว่าคำตอบอะมันคืออะไรแต่ว่าก็อยากเห็นว่าจะพูดว่ายังไง <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
เออได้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 อ่ะ อ่ะพักผ่อนพักผ่อนโอเค
ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากครับพี่โต้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ